โอเค สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมาสรุปเกี่ยวกับเรื่องพอลิเมอร์กันให้ฟังนะ ก็พอลิเมอร์เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ก็คล้ายๆเรื่องที่แล้วแหละ ก็ organic chem เนาะ แต่ว่าไอ้เรื่องเนี้ยมันจะมีความสัมพันธ์ตรงที่มันจะเอา organic chem เนี่ยมาต่อกันเรื่อยๆ อย่างเช่น อ่ะ เป็นรูปภาพรูปภาพนี้ให้ดูแล้วกัน มันก็คือบล็อกบล็อกต่อกันด้วยกิ่งตรงเนี้ย ไอ้กิ่งตรงเนี้ยมันคือพันธะโคเวเลนต์เลย covalent bond ส่วนไอ้บล็อกบล็อกเนี่ยมันคืออะไร มันก็คือโมโนเมอร์ โมโนเมอร์ในที่นี้ก็คือ โอ ซี นั่นเอง Organic Chem นะครับ มาใส่ตัวนี้เนาะ เออ ความจริงมันก็ไม่จำเป็นต้องเป็น Organic Chem ซะทีเดียวก็ได้นะครับ เป็นอะไรก็ได้ เป็นคาร์บอน หรือที่มีคาร์บอน มี N อะไรอย่างงี้ก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้อง Organic Chem แต่นี่เราเขียนเพื่อให้มัน ให้มัน ให้มันแบบง่ายขึ้นนะครับ ไอ้หนึ่งอันนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าโมโนเมอร์ อืม ไอ้ทั้งก้อนเนี่ยเขาเรียกว่าพอลิเมอร์ พอลิเมอร์ ครับ ในการจำแนก เอ่อ ประเภทของพอลิเมอร์เนี่ย มันจะมีการจำแนกอยู่ สาม อย่าง คือการเกิด องค์ประกอบของมัน แล้วก็โครงสร้างของพอลิเมอร์ มาอย่างแรกดีกว่า การเกิด การเกิดมีสองอย่างคือ natural กับ unnatural ก็คือธรรมชาติกับแบบไม่ธรรมชาตินั่นเอง ธรรมชาติเนี่ยจะมีพวกเป็น เอ่อ โปรตีน แป้ง เซลลูโลส นะครับ ไกลโคเจนด้วย ไกลโคเจนก็พวกที่อยู่ในร่างกายของเรานะครับ จะสะสมในร่างกายเรา อ่า ไกลโคเจน แล้วกรดนิวคลีอิก กรดนิวคลีอิก อันนี้ก็เป็นพวกเปปไทด์ นิวคลีโอไทด์ พวก ดี เอ็น เอ อาร์ เอ็น เอ เนาะ ที่อยู่ในร่างกายเรา อืม ส่วนพอลิเมอร์สังเคราะห์เนี่ย ก็ยังยก ยังยกตัวอย่างเช่น พวกขวดน้ำพวกเนี้ย พวกเสื้อผ้าของเรา ก็จะมีพวกเส้นใยไนลอนอะไรอย่างนี้อยู่ ก็เป็นพลาสติก ไนลอน นะครับ แล้วก็มีตัวหนึ่งก็ชื่อแปลกหน่อย ชื่อว่า ดัก ดักรอนเหรอ หรือดาครอนเนี่ยแหละ เออ ต่อมาคือองค์ประกอบ องค์ประกอบเนี่ยจะมีอยู่สองอย่างคือ หนึ่ง โฮโมโพลิเมอร์ ผมเขียนแค่โฮโมแล้วกัน โฮโมโพลิเมอร์คือสารที่มันมีโมโนเมอร์เนี่ยแค่ตัวเดียว ชนิดเดียวเท่านั้นในการต่อ อ่า แต่แบบที่สองเนี่ย โคโพลิเมอร์ อ่า ตัวเนี้ยมันจะมีวงกลม มีสี่เหลี่ยม มีสามเหลี่ยมมาต่อ อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งจะมีเอ่อไอโคโพลิเมอร์เนี่ยจะเป็นพวกโปรตีน มันจะมีหมู่ amino acid อยู่กับเอ่อคาร์บอกซิลิกนะ เออ ใช่ หมู่คาร์บอกซิลอยู่ ส่วน homo เนี่ยจะมีพวกโพลีเอทิลีน เอทิลีน แป้ง เซลลูโลส เซลลูโลส แต่จะมีตัวหนึ่งที่เป็นไปได้ทั้งสองแบบเลย homo หรือโคโพลิเมอร์ก็ได้ นั่นก็คือไนลอน เป็นได้สองอย่างเลย ชื่อภาษาไทยของ homo มันก็คือเอกพันธ์ เอกแปลว่าหนึ่งนะครับ อันนี้ชื่อของมันก็พอลิเมอร์ร่วม อืม เอกพันธ์ อ่า ต่อมาการจำแนกแบบที่สามก็คือโครงสร้าง อืม โครงสร้าง โครงสร้างแบบที่หนึ่งคือแบบเส้น แบบเส้นก็จะเป็นจริงๆอย่างนี้ อ่า แบบเส้นเนี่ยจะมีพวก เอ่อ โพลิสไตรีน นะครับ สไตรีน กับโพลีเอทิลีน ไอแบบเส้นเนี่ยเป็นตัวที่มีความเอ่อหนาแน่นที่สูง เขาก็เลยเรียกว่า High เอ่อ เอช ดี พี อี มันย่อมาจาก High Density เอ่อ Polyethylene มั้ง เออ Ethylene มั้ง <laughs> แบบที่สองก็แบบกิ่งนะครับ แบบกิ่ง คล้ายๆแบบแรกเลย แต่แค่มีกิ่งแตกออกมา เออ จะได้พบในพวก โพลีเอทิลีน เหมือนกัน แต่เป็น โพลีเอทิลีน ที่มีความหนาแน่นที่ต่ำนะครับ ชื่อมันก็เลยเป็น แอล ดี พี อี ก็คือ Low Density Polyethylene นั่นเอง อ่า ไอ้สองอันแรกเนี่ย มันเป็นพวกที่เรียกว่า Thermoplastic Thermoplastic คืออะไร Thermoplastic ก็คือ เอ่อ พลาสติกที่ได้รับความร้อนแล้วเนี่ย มันจะเหลว มันจะอ่อนตัว แต่เมื่อเย็นเนี่ย มันจะกลับสู่สภาพเดิม หรือสภาพแข็งนั่นแหละ อ่า ก็บอกว่าความร้อนมีผลต่อสภาพของมัน เออ ตัวที่สามเนี่ยก็เป็นแบบร่างแห ร่างแหจะเป็นอย่างนี้ คล้ายๆเหมือนเส้น แต่มันจะมี นี่ มีสายสะพานมาเชื่อม อืม ไอ้แบบเนี้ย มันจะมี เอ่อ คำว่า เอ่อ ฟอร์มาลดีไฮด์อยู่ด้านหลังเลย ฟอร์มาลดีไฮด์ อยู่ด้านหลัง ไอ้คำแรกคือ keyword ถ้าเจอคำแรกก็เป็น เอ่อ การต่อแบบร่างแหนะครับ อืม ส่วนโมเลกุลมันก็จะเป็น เอ่อ C H O แล้วก็ H อื ไอตัวเนี้ย มันจะเรียกว่า thermosetting ก็คือ โดนความร้อนแล้วเนี่ย มันก็เกิดการไหม้หรือเผาไปเลย นึกถึงแบบกิ่งไม้พวกเนี้ย พอเราเวลาเราไปเผาเนี่ย พอปล่อยไปเรื่อยมันก็จะกลายเป็นเถ้าธุลี อ่า ไอตัวนี้ก็เหมือนกับไอกิ่งไม้นั่นเอง เออ โดนไฟฟืบ กลายเป็นเถ้า อ่า กลายเป็นเถ้านะครับ ในการต่อแบบหน้าแบบสะพานเนี่ยเขาเรียกว่า cross link อ่า cross link cross แปลว่าตรงข้าม link ก็ทางเชื่อม cross link นะครับ อ่า ในการเรียงความหนาแน่นของไอ้สามตัวเนี้ย มันจะเรียงได้เป็น เอ่อ ร่างแห จะมีความหนาแน่นที่มากที่สุดเลย เส้น แล้วก็กิ่ง นะครับ อืม ส่วน เอ่อ พวกจุดเดือดเนี่ย เอ่อ สารที่มีความ เอ่อ มีจุดเดือดที่มากที่สุดก็คือแบบเส้น อ่า มันไม่ใช่ร่างแหนะ แต่แบบเส้น most แล้วกัน most บี พี อืม ต่อมาก็เกี่ยวกับเรื่องปฏิกิริยาการเกิดพอลิเมอร์และ หรือเรียกว่าภาษาอังกฤษคือ polymerization polymerization ก็แปลว่ากระบวนการอย่างนี้ก็ได้ไหม มันเกิดมาจากโมโนเมอร์ รวมกับโมโนเมอร์ ได้เป็น พอลิเมอร์นั่นเอง อ่า อันนี้ก็ ก็ ก็ทำธรรมดา basic basic นะ ปฏิกิริยาแรกคือปฏิกิริยาการเติมหรือ addition นะครับ addition คล้ายๆกับเรื่อง organic chem เลย ในการเกิด addition เนี่ย มันจะต้องมี เอ่อ โมเลกุลอย่างน้อยเนี่ย ต้องมีพันธะคู่อยู่ระหว่างอะตอมของคาร์บอนนะครับ นี่คือ keyword ต้องมี พันธะคู่ อืม เออ เออ ก่อนที่จะไปเรื่องปฏิกิริยาเนี่ย ก็ขอพูดเรื่องนี้ก่อน สัญลักษณ์ สัญลักษณ์แบบวงเล็บปีกกาห้อยเอ็นเนี้ย มันแปลว่าต่อได้เยอะๆ อ่า ถ้าเกิดเป็นวงเล็บแบบวงเล็บธรรมดาเนี่ย มันแปลว่าต่อน้อย นะครับ ทีนี้ข้อสอบมันอาจจะลวงเราได้ เออ อ่ะ ลองยกตัวอย่างเช่น ตอนแรกเนี่ย พอลิเมอร์ พอลิเมอร์ก่อนนะ ของโพลีเอทิลีน หรือ ซี เอช สอง แล้วก็ ซี เอช สอง แล้วก็ N ไอ้ตัวนี้มันมาจาก เอ่อ ซี เอช สอง แล้วก็พันธะคู่นะครับ ถามว่าทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ ก็ ถ้าเกิดมันไปรวมกับ เอ่อ ซี เอช สอง ตัวนี้นะครับ ซี เอช สอง แล้วพันธะคู่ ซี เอช สอง ในการเกิด เอ่อ ซี เอช สอง จากฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนี่ย ผมขอเขียน เขียนเป็นโมเลกุลอย่างนี้เลยแล้วกัน เอ่อ แล้วก็ C ปึ๊บ อ่า ถามว่าเนี่ย ตรงเนี้ย พันธะที่มันจะจับกันเนี่ย มันจะจับได้จากพันธะอะไร เออ มันจับไม่ได้ปะ เห็นว่า เพราะว่ามันมีสี่แขนแล้ว มันครบออกเตต แสดงว่ามันอะต้องเอาแขนหนึ่งแขนจากในการโคกันตรงเนี้ย ย้ายขึ้นมาตรงนี้เลย มันก็ทำการลบตรงนี้ไป แล้วก็เอาพันธะตรงเนี้ยมาแทน ไอ้ตัวเนี้ยก็จะเกิดเหมือนกัน มันก็จะเกิดไปฝั่งขวาไปเงี้ย ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ นะครับ ไปเรื่อยๆ อ่า อันนี้ก็ที่มา ว่าทำไมต้องมีพันธะคู่ อ่ะ แล้วยกตัวอย่างอีกสักตัวอย่าง ถ้า ซี เอช สอง แล้วก็ ซี เอช ปึ๊บ N แล้วก็ไปเจอกับวงเบนซินตรงนี้ ตัวนี้ล่ะ มันจะเป็นปฏิกิริยา เอ้ย มันจะเขียนมาเรียกว่าอย่างไร ก็คล้ายๆข้อแรกเลย มันจะเป็น ซี เอช สอง แล้วพันธะคู่ ซี เอช แล้วก็วงอะโรมาติกอยู่ด้านล่าง แค่นี้เลย อืม ก็ไม่ได้มีอะไรยากเท่าไหร่นะครับ แต่ในทำข้อสอบมันก็อาจจะมีหลงๆลืมๆกันไปบ้างเนาะ ก็ขึ้นอยู่กับการทำ ทำโจทย์ให้เยอะๆเข้าไว้ครับ ปฏิกิริยาต่อมาคือปฏิกิริยาการควบแน่น อันที่สองนะ ควบแน่น หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า condensation condensation polymerization มันเกิดมาจาก เอ่อ หมู่ฟังก์ชันสองหมู่เนี่ยมารวมกัน อืม สองหมู่ฟังก์ชันรวมกัน มันจะมีไอ้พวกผลพลอยได้ออกมาเว้ย ผลพลอยได้ อ่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดพูดอย่างเงี้ย มันอาจจะไม่เห็นภาพเท่าไหร่ อ่ะ เอ่อ อย่างเช่น อืม ตัวยอนะครับ ขอคิดโจทย์แป๊บ อ๋อ เนี่ย เอ็น เอช สอง ซี เอช แล้วก็ R นะครับ แล้วก็ C O O H รวมกับตัวนี้อีกตัวหนึ่ง จะได้เป็นอะไร อ่า ปฏิกิริยาการควบแน่น อันเนี้ยมันก็เหมือนกับเรื่อง organic chem เลย keyword ของมันก็คือ ดึงน้ำออก ดึงน้ำออก อันนี้คือ keyword หลักๆเลย ดึงน้ำออก อ่า เราเรามาดู นี่ โอ เอช แล้ว แสดงว่ามันต้องมี H อีกหนึ่งตัว เข้ามาจับ แสดงว่ามันก็ต้องเหลือเป็น เอ็น เอช อยู่ตรงกลาง ถูกต้องป่ะ และน้ำเนี่ยก็หลุดออกไป อ่า ไอ้ฝั่งซ้ายเนี่ยก็เหมือนกัน ไอ้ตัว H ตัวเนี้ยเดี๋ยวมันก็หลุดออกไป ฝั่งขวาเนี่ย เอ่อ โอ เอช มันก็จะหลุดออกไป อ่า เวลาเราเขียนเนี่ย มันก็จะได้เป็น เอ็น เอช ซี เอช ห้อย R C double O แล้วก็ เอ็น เอช อ่า เพราะว่าอะไร น้ำออก เอ็น เอช ยังอยู่นะครับ เอ็น เอช ยังอยู่ ก็เลยใส่ เอ็น เอช ไป แล้วเขียนเหมือนเดิมเลย ซี เอช อาร์ C double O แล้วก็ ติดตรงนี้ไว้ อ่า แค่นั้นแหละ แล้วค่อย N อืม เป็นไง ไม่ได้ยากเลยปะ ไหนลองทวนอีกทีดิ ทำไมถึงเกิดอย่างนี้ อ่า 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 เผื่อ เผื่ออาจจะยังแบบมึนๆนิดนึงนะครับ ตอนแรกเนี่ย keyword ของเรื่องเนี้ยในการควบแน่นก็คือดึงน้ำออก ไอ้ตัวนั้นมันเป็น เอ่อ เอ็น เอช แล้วก็ H สองตัวอย่างนี้เนาะ มันอ่ะก็จะทำการดึงน้ำออก น้ำจากตรงไหนนี่ไง H ตัวนี้ดึงน้ำออกไป แสดงว่าเหลืออะไร เอ็น เอช อยู่ มันก็เอา เอ็น เอช เนี่ยเข้ามาแทนที่ตรงนี้ อืม ไอ้จาก concept ตรงกลางเนี่ยก็เหมือน concept ตรงริมด้านริมเลย เอ็น เอช แล้วก็ H แสดงว่ามันทำกับโมเลกุลใดโมเลกุลหนึ่งด้านซ้ายเนี่ย อะไรก็ไม่รู้นะ แต่สุดท้ายเนี่ยมันก็จะดึง เอ่อ H ออกไป แสดงว่ามันจะเหลือ เอ็น เอช ก็จะต้องเป็น N ที่ต่อกับพันธะอะไร อะไรสักอย่างก็ไม่รู้นะครับ ส่วนตรงด้านกลางตรงนี้ก็เขียนเหมือนเดิมไปเลย ไอ้ด้านขวาก็เหมือนกัน เนี่ย เดี๋ยวไอ้โมเลกุลเนี้ยก็ต้องหลุดออกไป เพราะว่ามันก็จะเอาน้ำออกถูกต้องป่ะ เออ ก็เลยเขียนได้เป็นรูปแบบนี้ขึ้นมานะครับ ต่อมาเนี่ยก็ เออเป็นปฏิกิริยาอะไรอ่ะ อ๋อ มันก็หมดแล้วนี่หว่า เนาะ หมดแล้ว เอ้ย แล้ว อ๋อ ผลพลอยได้ของข้อเนี้ยคือน้ำ เพราะว่าน้ำมันหลุดออกมาไง นี่ น้ำจากไอ้ตรงกลางเนี่ยมันหลุดออกมา เออ อืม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  ต่อมาเนี่ยมันจะมีแบบเนื้อหาเล็กๆน้อยๆที่เราควรรู้นะครับ พอลิเมอร์บางชนิดอะสามารถนำไฟฟ้าได้ เออนำไฟฟ้าได้ หรือเรียกว่ากึ่งตัวนำนั่นเอง เรียกว่านำนำนำไม่ได้ นำได้ในระดับหนึ่งดีกว่าเป็นพวกกึ่งตัวนำเนาะมันจะเกิดจากเอ่อพันธะคู่นะครับ สลับกับพันธะเดี่ยว เออ อ่ะอย่างเช่น โพลีพาราฟินิลีนก็ได้ อ่าโพลี พารา ฟิ นิลีน หรือจะเป็นพวกสารพวกเป็นอะโรมาติกก็ได้ แต่ก็ไม่ได้เชิงซะเดียวเพราะมันก็จะมีตัวที่ไม่เป็นอะโรมาติกก็สามารถเกิดได้เหมือนกันเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดู ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ย้ำนะครับว่าต้องเป็นเอ่อพันธะคู่สลับกับพันธะเดี่ยวเท่านั้น อันนี้คือ keyword จริงๆนะ มันมาพันธะคู่ต่ออยู่ด้วยกันเนี่ยก็ก็ไม่ได้นะอย่างเงี้ยไม่เกิดนะเนี่ย คู่แล้วก็คู่เนี่ยไม่เกิดนะครับไม่เกิดแต่เนี่ยเกิดเออ อ่ะอีกตัวอย่างหนึ่งที่จะบอกให้ฟังก็ ที่ไม่ใช่วงอะโรมาติกนี่ไอตัวนี้เว้ย แล้วก็ C เอ่อปึ๊บปึ๊บ นี่ไอตัวนี้ก็ไม่ใช่เป็นวงอะโรมาติกแต่ก็สามารถเอ่อเอ่อนำไฟฟ้าได้นะครับไอตัวนี้มีชื่อว่า ซิส โพลีอะเซทิลีน เขียนชื่อภาษาอังกฤษไม่เป็นก็เลยเขียนภาษาไทยเอา นะครับอะเซทิลีน ก็เป็นแบบนี้ไป แล้วก็มีอีกแบบหนึ่ง ข้อที่เราควรรู้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้ามีการจัดเรียงเอ่อพอลิเมอร์แบบเนี้ยแบบสุ่มเขาเรียกว่าแบบสุ่ม A B B แล้วก็ B แล้วก็ A หนึ่ง A B A เนี้ยมันมันเกิดการสุ่มเกิดขึ้น คือมันไม่สามารถหาลำดับอนุกรมของมันได้ เขาจะใช้เขียนสัญลักษณ์ว่านี่วงเล็บ เห็นไหมเนี่ยมันมันมีผลนะ แล้วก็ B เออมันจะเขียนอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดมันมีแบบสลับกันล่ะ A B A B A B อย่างเงี้ย อันนี้เขาจะเรียกว่าเออมันจะเขียนเป็นอย่างนี้ได้ A B อยู่ในวงเล็บเดียวกันนะครับวงเล็บปีกกาใหญ่ เนาะแต่คือมันเป็นแบบเออเขาเรียกว่าเรารู้อนุกรมของมันอะอย่างเช่น A ซ้ำสองตัว B ซ้ำสองตัว A สอง B สองเนี้ย มันจะเขียนเป็นวงเล็บแยกกัน A อย่างนี้ แล้วก็ เอ่อ B เออ เขียนอย่างนี้ได้นะครับ ก็หลักๆก็ประมาณนี้นะ แต่ก็จะมีอีกเรื่องหนึ่ง ก็คือแบบการเขียน resonance นะครับ การเขียน resonance ก็ เอ่อ จะมีคำว่า oxidize กับคำว่า reduce นะครับ oxidize คืออะไร เสียอิเล็กตรอนนั่นเอง หรืออิเล็กตรอนขาดก็ได้ ถ้าเกิด reduce ล่ะ reduce คืออะไร reduce reduce ก็คือรับอิเล็กตรอน หรืออิเล็กตรอนเกิน อ่า แล้วเขาก็บอกว่า เอ้ย ไม่ได้บอกหรอก มันก็เป็นที่ทั่วไปที่เราอยู่แล้ว ก็คือ สอง อิเล็กตรอนเนี่ย มันจะเท่ากับ หนึ่งพันธะ พันธะเดี่ยวนะ หนึ่งพันธะเดี่ยว อ่า อย่างเช่น ยกตัวอย่าง ถ้าเกิดมันให้มารูปภาพอย่างนี้ เออ ปึ๊บ แล้วก็มีเครื่องหมายบวกอยู่ตรงเนี้ยล่ะ มันจะถามว่ามันจะเกิด resonance ได้อย่างกี่แบบอย่างนั้นเหรอ อ่า นี่คือรูปแบบที่หนึ่ง รูปแบบที่สอง ผม copy เลยแล้วกัน มันก็จะเอาเครื่องหมายบวกเนี่ยมาไว้ตรงกลาง เครื่องหมายบวกไว้ตรงกลางก็คืออะไร อ่า ก็คือบริเวณนั้นน่ะ เอ่อ มีการ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ให้อิเล็กตรอนไปแล้ว อืม มันให้อิเล็กตรอนไปแล้ว แสดงว่าตรงเนี้ย มันจะไม่มีอิเล็กตรอนอยู่ ก็ทำให้ตรงเนี้ยมันมีอิเล็กตรอนอยู่แทน เออ แล้วถ้าเกิดมันขยับมาด้านขวาอีกล่ะ บวกมาอยู่นี้ อ่า แสดงว่าอะไร ไอ้ตรงเนี้ยก็จะไม่มีอิเล็กตรอนอีก มันก็มาอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็มีสอง มีสอง เอ๊ะ ไอ้ตรงนี้มันอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ เกิดการ resonance วิ่งอย่างนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าอาจจะเกิดตรงนี้ หรือตรงนี้ก็ได้ แต่ส่วนใหญ่มันเขาจะเขียนอยู่ฝั่งนี้นะ เออ แล้วถ้าเกิดเป็นเครื่องหมายแบบอันที่สอง เครื่องหมายลบ ก็คือไอ้เกิดการ reduce เนี่ยแหละ ไอ้เครื่องหมายบวกก็คือเกิดการ oxidize นะครับ เครื่องหมายลบก็คือแทนเกิดการ reduce เออ มันก็เหมือนเครื่องหมายบวกเลยเว้ย แค่เปลี่ยนจากเครื่องหมายบวกกลายเป็นเครื่องหมายลบ เออ เนี่ยแหละ แล้วก็เกิดจากบริเวณนั้นเกิดการรับอิเล็กตรอนมา แล้วก็ให้อิเล็กตรอนไปอะไรอย่างเงี้ย หรืออีกอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดอยากจะไปจำเลยก็ได้ว่า โครงสร้างที่มี เอ่อ พัน ไอ้บวกกับลบอยู่เนี่ย จะไม่มี เอ่อ เขาเรียกว่าจะไม่มีพันธะคู่อยู่ใกล้ เออ จำอย่างนี้ไปก็ได้ เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลก็มีอยู่แค่นี้เรื่องพอลิเมอร์หลักๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จบการสรุปเพียงเท่านี้เนาะ ถ้าเกิดอยากได้ลึกมากกว่านี้เนี่ยก็สามารถไปค้นหาอ่านได้ อันนี้ก็ เอ่อบอกเกี่ยวกับแนวที่มันเอ่อสามารถจะออกแบบชัดๆ เน้นๆนะครับ ก็ไปทบทวนภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะ ก็ตั้งใจสู้ๆ บ๊ายบาย เย้